โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสู่ผู้สู่คน ว่าสิเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ของแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะก็อยู่ในเฮือนครัวอยู่เฮือนใหญ่ของเฮาเองคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าครัวคือเก่าเด้อป้าลุงเนาะ มา อ่า แม่น้องเตอร์ก็สิมาเฮ็ดขั่วข้าวพี่น้องเอ้ย ขั่วข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วข้าวใหม่บ้านเฮาเอิ้นกับพี่น้องเอ้ยเอิ้นคือกันนั่นแหละ นี่ ก็สิเป็นอ่าเอาข้าวสารพี่น้องเอ้ย อยู่ใส่กระทะเรียบร้อยเนาะแมงเตอร์เอามาแล้วเอาข้าวสารมาแล้วก็เฮาสิมาคั่วคั่วให้มันใหม่เนาะก็มาเป็นข้าวคั่วแหละอ่าเตรียมพี่น้องนี่หัวสิไข่ คั่วข้าวคั่วหมักพริกเนาะ อ่าเฮาก็สิได้กล้าเกียมแบบอ่า ขั่วไว้ใส่ลาบใส่ก้อยอ่าในไม่ไว้นี่ก็สิมี อ่างานแต่งพี่น้องเลย งานแต่งน้องสาวหล่าเนาะ อ่าก็เลยสิกะเกียมไว้แต่ทางเจ้าของงานเพิ่นก็ยังบ่ได้มาพี่น้องเลยก็ยังอยู่พุ่นแหละฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นแหละเพิ่นก็ยังบ่ได้มาแต่อยู่ทางบ้านพี่แมงเตอร์ก็ได้อ่าสิกะเกียมแบบ อ่า แนวอยู่แนวกินบ่เนาะเป็นเครื่อง อ่าในนั้นในนี่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยสิกาเกียมไว้ถ่าเพิ่นเวลาเพิ่นมากะอ่าฮอดมือฮอดยามมันเฮาก็สิได้ อัน จับเฮ็ดโลดเนาะมันจะได้ง่ายพี่น้องเอ้ยโดย ในเฮือนขอเฮือนครัวแมงเตอร์กะ ไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมไว้พี่น้องเอ้ยถ้ามีสิอ่าฮู้จักว่าสิมีงานมีการโอ้ยพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ฮอดบ่ได้อยู่บ่ได้นอนนอนก็บ่รับพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าทางน้องสาวหล่าเนาะน้องสาวหล่าเพิ่น ก็ สิมา แต่งงานหรือว่าแต่งรองเนาะบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายๆก็แต่งดอง ผูกแขนหั่นแหละมัดแขนผูกแขนเนาะโดยก็เลย อ่า สิขั่วข้าวคั่วไว้ใส่ลาบใส่ก้อยในงานแต่งเพิ่นหั่นแหละ ก็คือ มื้อวันที่หลังจากงานแต่งอ่าบ่าวลาวสาวไทยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือน้องชายน้องชายอยู่คนหนึ่งเนาะก็คือทางแม่น้องเตอร์นี่ก็ มี อ่าเอ้ยน้องกันอยู่ห้าคนพี่น้องเอ้ยเนาะมีห้าคนแล้วก็มี แม่น้องเตอร์นี่เป็นลูกคนที่สองเนาะบางอ่า เอฟ ซี บางท่านหรือว่าป้าลุงบางคนเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ยังบ่เข้าใจหรือว่าบ่ได้อ่าติดตามแม่น้องเตอร์มาเนาะก็คือสิบ่เข้าใจก็คือสิบ่ฮู้ก็เลยสิอ่าแนะนำหรือว่าอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจในคลิปเดียวนี้เด้อเด้อเนาะ ก็คือว่ามีลูกอยู่ห้าคนมีลูกสาวสี่คนพี่น้องเอ้ย มีลูกสาวแล้วก็มีป้าใหญ่เฮาหั่นเป็นลูกกกเนาะก็คือป้าใหญ่แล้วก็ลูกคนที่สองก็คือแม่น้องเตอร์เองเนาะโดยแล้วคนที่สามก็คือแม่น้องเชอร์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคนที่สี่ก็คือบ่าวลาวที่อ่ะนุกอะ เฮ้ยอ้าไปซื้อขนมมาสบายดีป้าลุงก่อน
สวัสดี
นมมืองามนมมืองาม
สวัสดี
ป้าลุงจ้ะ
สวัสดีป้าลุง
โดยไป
แม่เจ๊น่ะนอนแน่
ไปดินะชองขาเด้อโดย ชื่อขนมโอ้ยกินเป็นวัดได้ด้วยนี่แต่เศร้าแท้นี่
ท้องนะพ่อ
ไปมานี่
เด็
โดยไปดินเด้อไม่เสียเวียกเด้ออืม
ไป
เนาะ บอกต่ออีกพี่น้อง <laughs> ดูกะมาแต่ไปซื้อขนม ก็คือ คนคนที่ สี่เนาะหาคนคนที่สี่คือบ่าวลาวเพิ่นเนาะที่ได้เมีย อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเลยอยู่ศรีสะเกษเนาะงานแต่งเพิ่นกะ อ่า ใน ว่านี่ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมนี่แหละพี่น้องเลย แต่มี เอฟ ซี บางท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องบางท่านเพิ่นกะ อ่าได้ทำไทยเข้ามาว่าแมนเตอร์นี่ไม่ได้ไปบ่เนาะบาง เอฟ ซี หรือว่าเพิ่นกะโทรมาถามพี่น้องเลย จ้าให้แมนเตอร์ก็ชี้แจ้งให้พี่ให้น้องอ่าผู้เลยคลิปนี้เลยเนาะ ให้ลูก ดินถ่าเด้อ ก็คือแมนเตอร์นี่ก็คือซี อ่าบ่ได้ไปดอกพี่น้องเลยเพราะว่าบัตรเบอร์เขากับบ่มีเนาะถ้าไปถ้าเฮ็ดบัตรข่าวไปบ่ไปกะ อ่ากะสิฮอดแต่มุกพี่น้องเลยถ้าเป็นบัตรข่าวเฮาเฮ็ดบัตรข่าวไปเนาะเฮาเฮ็ดหนังสือไปกะฮอดแต่มุกแต่เลยไปหั่นกะอ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิบ่รับประกันเฮาเนาะโดยก็เลย อ่ามีแต่แม่น้องเชอเพิ่นไปกับพ่อน้องเชอเนี่ยเนาะ กับอ่าทีมงานสายบุญเพิ่นบ่เตียงบอกสิไปบ่เด้อได้ได้กับแม่น้องเชอก็ยังอันนั้นนี่แหละเนาะก็คือสิเห็นน้ำคลิปไปแหละแต่พ่อแม่พี่น้องเพิ่น ถามมาแมงเตอร์ก็เลยสิมาอธิบายให้พี่น้องฟังเนาะ ก็แมงเตอร์ก็บ่ได้ไปเด้อพี่น้องเลยเนาะ บางคนเพิ่นก็โทรมาถามว่าแมงเตอร์บ่ได้ไปงานแต่งน้องชายบ่เนาะเป็นจังหยังคือบ่มาสินะพี่น้องเลยแมงเตอร์ก็อยากไปอยู่พี่น้องเลยแต่มันก็ยากซ่าเนาะโดยบ่เป็นหยังแต่มาฮอดบ้านฮอดเฮือนเฮาก็ปลูกแขนหับจับแขนเอาน้องนุ่งเนาะโดยเป็นหยังลูกล่ะ ให้ซองเอาหยังลูก
อัน ฉันตอนนี้ตัวมาเอาเกลือ
เอาเกลือ
อืม
โอ้ยเบิ่ง ยังไงเนาะ ก็คือสิบ่ได้ไปน้ำเพิ่น ก็อยากไปอยู่แต่มันก็ยากหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็ พ่อแม่พี่น้องบางท่านเพิ่นก็คือสิเข้าใจก็คือสิฮู้เนาะว่าการไปการมามันก็บ่สะดวกสบายปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าบ่ฟังเบิ่งหลังปีใหม่ก็น้องนุ่งก็ว่าสิมาอยู่กับผูกแขนเอาน้องอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาไปได้เนาะว่ามันง่ายแต่ทางนี้ก็สิกะเกียมไว้ผูกแขนน้องสาวหล่าพี่น้องเอ้ยก็คือคนสุดท้ายแล้วบัดนี้เนาะ มีกันอยู่ห้าคนพี่น้องเฮาก็ บางคนก็ เพิ่นก็ไป มีครอบมีครัวไปเนาะคือบางอ่า นี่ก็ แมงเตอร์ก็ได้อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนไงอยู่เพื่อนเออก็เพื่อนเข้าเพื่อนพ่อเพื่อนแม่แล้วก็อยู่ อ่ากับน้องสาวแหละพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็ยังไม่ได้มาก็เลยอยู่ถาเพิ่นเนาะ อยู่ไปก่อนแต่เพิ่นมาก็สิอยู่นำกันนี่แหละเพราะว่าเพื่อนแม่น้องเตอร์ก็ยังบ่ได้ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เลยแต่วันนี้เพิ่นมาสิมาผูกแขนปีใหม่นี่ก็ อ่าวันที่วันที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเตอร์ก็เลยกาเกียมถาเพิ่น จัดเตรียม ถ้าไว้เฮ็ดงานแต่งน้องสาวบัดนี้ เพิ่นก็คือสิมาพร้อมกันกับแม่น้องเชอบ่หรือจังไดแหละยังบ่ฮู้เนาะคำสิมากะประมาณวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละเจ้าของงานเพิ่นสิมาพี่น้องเลยเนาะ แม่เตอร์ก็กล้าเตรียมไว้ให้ มีหันนี่เฮาก็เตรียมไว้เวลา อัน นี่เฮาก็จะได้สะดวกสบายพี่น้องเลย เบิ่งเดี๋ยวสิมีอันนี้กัดมีเห็นเบิ่งพี่น้อง แมงเตอร์ก็ได้มาแล้วเนาะ ได้กัดมาแต่ก็สิฝากอ่าช่องนี้แหละไปให้เพื่อนพี่น้องเลยฝากแม่น้องเชอร์น่ะเนาะ สิเป็น งานแต่ง บ่าวลาวสาวไทยพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นก็ได้ อ่า ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน ว่าสิเป็น อ่าลาวไทยกะ อ่าอยู่กันได้เนาะพี่น้องเนาะเราแต่ฮักแพงกันจริงใจต่อกันบ่เป็นหยัง แม่น้ำคลองกันกะบ่มีปัญหาสำหรับความฮักพี่น้องเลยอันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก็คือว่าวันที่สามสิบ เอ็ด นี่แหละสิมาถึงเนี่ยเนาะ สามสิบเอ็ดธันวาคมพี่น้องเลย บางคนก็คือสิฮู้เด่นนะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะทางแม่น้องไอติมเพิ่นแน่แล้วก็ทางคลิปบ่อเตียงแน่คลิปแม่น้องเชื่อแน่เนาะพอน้องเชื่อแหละพี่น้องเลย แม่น้องเตอร์ก็สิเอาทางการ์ดหรือว่าบัตรเชิญนี่ อ่าใส่ไปให้เพิ่นแล้วก็สิฝากไปนะแม่น้องเชื่อเนาะถึงอ่า ตัวสิบ่ได้ไปก็ส่งซองไปพี่น้องเลยโดย สิประมาณนี้แหละเนาะ รายละเอียดก็คือชีวนี้แหละแต่แม่น้องเตอร์ก็สิไปอ่านให้พี่ให้น้องฟังเนาะ พี่น้องเลย สิประมาณนี้ เลยแต่ทางนี้ทางนั้นก็ หักแพงกันคือเก่าเนาะ น้องชายน้องชายติดแม่น้องเชื่อพี่น้องไอ้นี่นะเนาะ มีลูกชายอยู่คนเดียวพ่อแม่อ่าน้องคอปเตอร์นี่ก็ อ่าญาติพี่น้องก็มีผู้ชายอยู่คนหนึงเนาะ ก็หันกับลูกสาวเบิดพี่น้องเลยโดย ลูกชายกับไปอาเมียอยู่ไกลซับเนาะทางพ่อแม่ บางคนอาจสิโบฮู้ก็มีเนาะแม่ก็ได้เสียไปแล้วพี่น้องเอ้ยได้เสียไปหลายปีแล้วล่ะ ฮอดสิบปีแล้วจักเนาะ อาจสิฮอดได้ล่ะ พี่น้องเอ้ยแต่โดนนะแต่แม่น้องเตอร์ ท่านได้ อันนั้น หากำลังสิ อยู่กับพ่อน้องเตอร์กับบ่ได้เฮิงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เสียเนาะแต่อยู่มาเนี่ยก็ อ่าฮอดสิบปีแล้วจักพี่น้องเอ้ยแต่สองพันสิบสามที่แม่น้องเตอร์เสียแม่น้องคอปเตอร์เนาะแม่ของแม่น้องคอปเตอร์แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลย อ่าน้องนุ่ง ทางประตูเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทาง น้ำ อ้ายเพิ่นเนาะแต่นี่ก็เดี๋ยว สายจักหน่อยแม่น้องเตอร์ก็สิเอาขึ้นไปให้แม่น้องเชอ เพิ่นเอาเตรียมไว้เนาะ ทางได้ยินทางแม่น้องเชอว่าวันที่ บ่แม่นเก้ากับสามสิบพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปแต่ตกลงจักสิไปมื้อใดกันแน่เนาะ โดย สิไปมื้อ อัน วันที่นั่นหรือบ่ยังเติมมาซอยหวยใกล้ก่อนพี่น้องเอ้ยเว้าได้เลยกะ อันนี้ก็เว้าอยู่ อืม ตอนนี้ก็ สวยเติบแล้วเนาะประมาณ เก้าโมงสิบโมงเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เตอร์เพิ่นก็ได้ไปโรงหำโรงเรียนแล้ว เฮาสิมาขั่วขั่วตามเอา บ่ได้มีเครื่องปั้นดอกพี่น้องเอ้ยถ้ามีปั้นเอามันก็สิง่ายอยู่เนาะ ตำข้าวคั่วสิบ่ปานใดแต่ตำบักพริกเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่หัวสิไคร้ให้มันหอมใบมันเนาะใบหัวสิไคร้ ตะไคร้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง ข้าวมันยังเด้ ไปสอบทานเพื่อนกับผูกพี่น้องไอ้ผูกพังหมดเลย อืม อืมเก็บถ่านใส่ไฟก่อน อืม มา ปรับเป็นกล้องรางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยโดย ก็สิขั่วเป็นข้าวขั่วก็สีนี้พี่น้องเอ้ยขั่วให้มันใหม่นะคะก็มาตำเนาะ ขั่วไปก่อนขั่วไปเรื่อยๆ ตำใส่กระปุกไว้แล้วก็มีแล้วก็มาใส่เลย อันนี้สิเป็นใบหัวไชไคร้ใส่มันหอม มันจะได้หอมเวลาใส่ลาบใส่ก้อยหรือว่าใส่หั่นใส่นี่ แต่หอมพี่น้องเลย ไฟอ่อนเนาะถ้าไฟแห้งมันสิไหม้โพด เราต้องเฮ็ดไฟอ่อนใจเย็นพี่น้องเอ้ยเบิดมือนะมื้อนี้ก็สิขั่วทางอ่าข้าวคั่วแน่หมักพริกแน่เนาะกาเกียมไว้ เพิ่นยังบ่ได้มาเจ้าของงานเพิ่นเราต้องเตรียมไว้ถ้าเตรียมความพร้อม อ่ะพี่น้องไงปรับมาเป็นกล้องหน้าอีกเนาะ นั่งขวกับขวบนมือแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรเนาะแม่น้องเตอร์ก็มาอ่า บอกข่าวดีทาง เอฟ ซี พร้อมแล้วก็มีแจ้งข่าวทาง เอฟ ซี เพิ่นนำเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นก็ถามมาพี่น้องเอ้ยบางท่านก็โทรมาถามเนาะว่าแม่น้องเตอร์บ่ได้ไปบ่งานแต่งน้องชายอย่างประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยสิมาแจ้งบอกพี่บอกน้องหรือว่าบอก เอฟ ซี ให้ได้ฮู้ได้ทราบนำกันเลยเนาะก็คือสิบ่ได้ไปแต่ก็ฝากซองไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้เนาะ บ่าวลาวสาวไทยเฮา วันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยแม่น้องเชอทางพ่อน้องเชอเพิ่นก็ ไปพุ่นแหละพ่อกันอยู่พุ่นเด้อเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี กัน ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลกะ ผู้อยากมาแวะ ยามถามข่าวกะ มาหาเพิ่นได้เนาะทาง พ่อน้องเชอแม่น้องเชอทางเขาเบาเตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ไปมันเพราะว่ามันก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างมันบ่แม่นง่ายเนาะบางคนก็ว่า อ่าเฮ็ดบัตรขาวไปบ่ไล่บ่สิบ่ได้อย่างประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแต่มันเฮ็ดไปไล่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบางท่านเพิ่นก็สิบ่ฮู้สิบ่เข้าใจถ้าเฮ็ดไปแล้วก็สิไปฮอดไสประมาณนี้เนาะแต่อันนี้เฮาเฮ็ดไปแต่ก็สิได้ไปแต่ อ่าฮอดมุกพี่น้องเอ้ยแต่เลยไปหั่นหรือว่าเบิดเขตนั่นก็เพิ่นก็สิบ่รับประกันความปลอดภัยหรือว่า อ่าเกิดหยังขึ้นกับเฮาหรือว่ามีตำรวจนำหยังมาอ่านั่นก็เพิ่นก็สิบ่นั่นนำเฮาเนาะเพิ่นก็บ่มีความรับผิดชอบนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่นั่นปานใด ไป พุ่นทางป้าเฮาก็มาเลย บอกป้าแล้วพี่น้องเอ้ยบอกว่ามาขัวกับขัวเด้อป้าเด้อว่ะ
เป็นยังน่ะ
เอาขัวกับขัวเตรียมไว้แล้ว
อืม
เตรียมไว้ถ่ายเขาเบ้าอยู่
เป็นว่าจ้ะ
ทำมีการมีงานไหนเขานอนนอนบ่รับพอแล้ว ป้าก็ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยเห็นอย่าบ่อยบ่
หากระขัวบ่
ไอ้ขวดนี่แหล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย <laughs>
หาขัวขัวอีก
มาขวกับขวมาพริกมาพายเตรียมไว้ได้มั้ย
อ้ามา บอกปีให้มันได้ติ
ขวไว้ได้มันเย็นพอได้จะได้ตำ
หากระขัว
ห้าขวดนี่แหละ ขวดมาขวดหนึ่ง เลยมาอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ้งแจ้งเพิ่นเลยว่า อันป้าใหญ่เฮาก็คือบ่ได้ไปคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปงานแต่งบ่าวลาว
แจ้งบ่ว่าใส่ช่องเท่าไหร่นะ
โดย <laughs> บ่ได้แจ้งแน่เนาะมีหน่อยก็ใส่ตามหน่อยเดี๋ยวว่ากันพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าบ่ได้แจ้งว่าว่าใส่ช่องเท่าใด <laughs> เออคือเห็นเนี่ยเนาะป้าก็ได้บ่มีพี่น้องเอ้ยใส่จังไรก็ย่าดอกฮักแพงคือเก่าหั่นแหละน้องนุ่งเนาะ สิหน่อยสิได้ก็บ่ว่ากัน
เผื่อเฮาบ่ได้ใส่ซ้ำบ่
เออ ความห่วงใยคิดฮอดคิดถึงกันก็พอเลย ป้าใหญ่ก็บ่ได้ไปเพิ่นก็บ่ได้มีบัตรเนาะ บ่มีบัตรมีหยัง
มีแต่คนเพื่อนบ่
เลยก็อยู่แบบตามบ้านเฮานี่แหละพี่น้องบัตรก็เคยเฮ็ดก็แต่ไปกรุงเทพกรุงไทยแต่ก่อนแต่กี้พุ่นแหละเนาะมันก็เบิดอายุอานามเฮาก็บ่ได้ไปต่อเฮาก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยก็เคยไปแต่ยังเสียยังสาวหรือว่าเป็นวัยรุ่นเนาะ
มีบัตร มันเบิดอายุแล้วบ่ไปต่อได้ติ อ่า <laughs> มีวัยรุ่นนี่
ว่าง่ายก็แบบว่าเป็นวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยก็เคยไปอยู่เนาะกรุงเทพกรุงไทยแต่กี้พุ่นก็บัดนี้ก็ หลังจากนั้นมาก็บัตรเบอร์เฮาก็บ่ได้ไปต่อเลยมันก็เลยเบิดยางเบิดอายุยางก็บ่ได้ต่อมันเลยพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ไปตามอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาเนาะ
ย่านาย
ก็เลยบ่ได้ไปใส่ก็สิประมาณนี้เนาะ
ไล่ไก่บ่
เลย
ได้แม่มันไข่ด้วย
ได้แล้วลูก แต่มันก็เฮ็ดให้ไปมาสะดวกยากอันยากซ่าแน่มันก็บ่สะดวกสบายปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ถ้ามีบัตรมีเบอร์ไปทางไหนก็ง่ายเนาะแต่พุ่นก็ ถ้าสิเฮ็ดก็ได้อยู่ดอกแต่มันก็ต้องใช้จ่ายหลายพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาเฮ็ดก็ อ่าถ้ามันนั่นแน่ก็ หลายเติบอยู่ ก็เลย ตัดสินใจอ่าฝากแม่น้องเชื่อเพิ่นไปเนาะเพิ่นก็ยังว่าสิมาบ้านอยู่หลังจากอ่าแต่งงานแล้วเพิ่นก็สิมาเยี่ยมยามอยู่พี่น้องเลย โดยจังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะอันนี้ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันงานแต่งน้องสาวพี่น้องเลยเนาะไว้นี่แหละปีใหม่นี่แหละ ไปสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สินั่งขัวข้าวขัวอยู่นี่แหละพี่น้องไอ้ขัวข้าวขัวขัวพริกอยู่นี่เนาะ
มาพี่ฮะท่านได้ได้มาพี่ติ
โดยมาพริกก็ยังไม่ได้ไปซื้อช่ำอยู่ผู้ห้านเนื้อผู้พี่น้องเอ้ย หรือว่าห้านแมงเชื่อพุ่นแหละไปเอาห้านแมงเชื่อพุ่นแหละ
เอาไปเอาแท้
เอามาขัวทะได้ขัวข้าวขัวก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้กับมีอย่างไรแมงเตอร์ก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องซ้ำนี่เด้อเนาะ
ไข่อ่อน
ให้อ่อนโพดบ่ขอยว่าอย่ามันแห้งโพด
มันใหม่บ่
ไป สำหรับที่ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่คอยติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์โดยตลอดมาพี่น้องเลยที่ให้กำลังใจกันเนาะที่สำคัญกับบุคคำโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์พี่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดีบ่สุขสู่คนพี่น้องเลยสบายดีเด้อป้า
โอ้ยสบายด
เลี ย